ที่เจอปัญหาปัจจุบันนี้อยู่ก็คือเวลาคุณแจ้งประกันแล้วกรมสรรออกมาแล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปตบแต่งทีหลังโดยที่ไม่แจ้งบริษัทประกันใรู้เลยไม่มีชุดแต่งแต่เวลาเกิดเห็นแล้วมีชุดแต่งขึ้นมาสวัสดีครับผมสิริกุลสวัสดีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทสรกุลบกิษจำกัดน,นะครับ มีคําถามอยู่ด้วยว่าลถสิ่งลถที่แต่งนะามว่าคุ้มครองหรือเปล่าลถสิ่งสูนมากบริษัทประกันไปไม่รับถ้ารู้ว่ารถคันนี้เอาไปนําเอาไปแข่งนะหรือไปโหลดเตี้ยทาให้เวลาเกิดเหตุได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะบริษัทสงมาจะยังไม่รับถ้าเกิดตกแต่งไม่มากอย่างเช่นติดสกเกิ์ติดวิยุอะไรนะอันนั้นเราต้องซื้อไัยเพิ่มลถคุณราคาหนึ่งล้านคุณติดเครื่องเสียงสี่แสนถ้าเกิดคุณไม่ได้แจ้งบริษัทประกันไปรู้ รษิษัทันไพก็ไม่รับผิดชอบนะครับนะบรษิษัทันก็จะจ่ายในเครื่องเสียงที่เอามาจากห้างติดอ้างมาเลยถ้าเกิดบริษัทส่งเจ้าที่ไปตรวจรถ SK สเคพจะเป็นคนไปตรวจรถเพราะเอ K เคพัไปตรวจรถแล้วก็เจอว่ารถกลุ่มนี้มีแต่งบรษิษัทพันไก็จะคำนวณว่าสมมติชุดแต่งนี้สามแสนก็เพิ่มเบี้ยลงไปสมมติราคารถหนึ่งล้านชุดแต่งสามแสนก็จะรถคันนี้มีมูลค่าล้านสามก็ทําทุนที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาล้านสามที่เจอปัญหาปัจจุบันนี้อยู่ก็คือ เวลาคุณแจ้งประกันแล้วกรมสรรออกมาแล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปตกแต่งทีหลังโดยที่ไม่แจ้งบริษัทประกัน,นลกเลยเวลาเกิดเหตุขึ้นมา SK สเคพปไปตรวจรถแล้วไม่มีชุดแต่งแต่เวลาเกิดเหตุแล้วมีชุดแต่งขึ้นมาบริษัทไม่รับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบริษัทรับผิดชอบคุณตกแต่งเท่าไหร่แล้วคุณต้องถ่ายรูปแล้วส่งไปบริษัทคำนวณเบีย้ย พอถ้าบวชตระก,กลเบี้ยเราได้เบี้ยแล้วบวิสัทฆาส่ง s k พัไปตรวจรถทีดว่ารถชุดนี้ตกแต่งใช่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมีการหายอันนั้นไม่คุ้มครองนะครับต้องเกิดจากการชนเพราะเราไม่มั่บัญาว่าใครขมโมยไปเกิดไว้เหตุเรารับผิดชอบแต่ถ้าเกิดหายโดยที่ไม่มีร่องรอยอันนั้นเราไม่รับผิดชอบเลยครับแล้วชุดแต่งสําคัญเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็คนก็แต่งรถเยอะละรถราคาห้าหกแสนก็แต่งเป็นแสนเดี๋ยวนี้ชุดวิทยุชุดก็เป็นแสนละถ้าท่าน ซื้อมาแล้วตกแต่งท่านต้องแจ้งบริษัทเราเพิ่มทุนแต่บางบริษัทก็มีการคุ้มครองชุดตกแต่งไม่เกินสองหมื่นก็อยู่ในกรมธรรม์ก็มีแต่สองหมื่นไม่พอเพราะชุดแต่งบางชุดเป็นแสนคุณต้องแจ้งบริษัทร,รู้ว่าคุณมีชุดแต่งเป็นราคามูลค่าเท่าไหร่แล้วบริษัทก็คำนวณเบี้ยประกันไปเพิ่มไปเพราะฉะนั้นช่วยแจ้งเราทราบด้วยวชุดแต่งราคาเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ เอสเคพัทคือหน่วยงานหน่วยหนึ่งของสีกุงโบเกอร์ที่ออกไปตรวจสภาพรถให้กับบร,ริษัทกันภัยเพราะฉนั้น s อสเคพัทดูแลคุณตลอดตรุระเทศขอบคุณครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ